ก่อน สวัสดีค่ะ น้องข้าวหอมมาใส่บาตรที่โรงเรียนค่ะ โรงเรียนมีจัดกิจกรรมวันเข้าพรรษาค่ะ
เรียนนะคะก็ทางโรงเรียนได้เตรียมนะคะชุดใส่บาตรไว้ให้ผู้ปกครอง
ไหนหันหน้ามาด้วยค่ะ
เดินตามกันเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ส่งเด็กๆขึ้นห้องเรียนได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเป็นนางฟ้ากันนะคะเราจะมารำกันนะคะ
หันหน้ามาด้วย
ต่อแถวได้เลยค่ะ ต่อแถวได้เลยค่ะ ขอบพระคุณผู้ปกครองมากๆนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ
โอ้โห แถวยาวมากค่ะ ยาว เอาวางค่ะ
เดินตามเลยค่ะเด็กๆเดินตามเลยค่ะผู้ปกครองเดินตามเลยค่ะ
หยิบใส่บาตร หยิบใส่บาตรด้วยค่ะ <laughs> นี่หรอกนี่ นี่จับเอาใส่บาตรเร็ว เอาใส่บาตรทวดเร็ว อันนี้ด้วย นี่ด้วยค่ะ ใส่หมดเลย ใส่หมดเลยค่ะ ใส่ข้าวด้วย ใส่ขนมด้วยค่ะ
ต่อแถวแล้วขยับตามกันไปเลยนะคะ
ใส่มาลัยด้วยค่ะ มาลัยด้วยค่ะ ทุกจ้าสวยๆจ้าสวยๆด้วยจ้าสวยๆ
เดินตามกันเลยค่ะเดินตามเลยนะคะ
ไปเลยไปพร้อมโอกาสลูก
ไปผู้ปกครองท่านจะได้ใส่นะคะ